ข้อ 77 ถึงข้อ 79 ค่ะ
Questions 77 to 79 refer to the following message and schedule. Based on the meeting at your office last week, I'm now preparing an itinerary for a company trip to the town of Albayan. Regarding the program on the second day, I've been informed that a wine tasting cannot be organized there because of some in-house construction. So, I think the activity can be done during dinner on the fourth day. Enjoying a range of wines while admiring a river view should be a rewarding experience. Please let me know if this idea works for you.
Number 77. What is the main idea of the message?
ข้อ 77 นะคะ เขาถามว่า What is the main idea of the message? Main idea นะคะ หรือว่าใจความหลักของเรื่องนี้เนี่ย คืออะไรนะคะ ข้อ A ค่ะ seeking approval ก็บอกว่าเป็นการขอความเห็นชอบนะคะ ข้อ B ค่ะ rejecting a tour package ก็คือเป็นการปฏิเสธนะคะ package tour นั่นเอง ข้อ C ค่ะ confirming a reservation เป็นการ confirming นะคะ เป็นการยืนยันการจอง แล้วก็ข้อ D ค่ะ selling new products ก็คือเป็นการขายผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนของข้อความเสียงที่ฟังเนาะ บอกว่า based on the meeting at your office last week ก็บอกว่าจากผลนะคะจากการประชุมที่ออฟฟิศของคุณเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ จาก based on ก็อ้างอิงนะคะ อ้างอิงจากการประชุมที่ออฟฟิศของคุณเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย I'm now preparing นะคะ an itinerary นะคะ for the company trip ก็บอกว่าเขาก็เตรียมเรียกว่าเป็นแผนนะคะ การท่องเที่ยวเนี่ยสำหรับเป็น company trip นะคะ เป็น a company trip ก็คือเป็นทริปท่องเที่ยวนะคะของบริษัทนะคะ ที่จะไป Albania regarding the program on the second day เขาก็บอกว่าโปรแกรมนะคะในวันที่ 2 เนี่ย I've been informed that a wine tasting cannot be organized organize ก็จัดนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ wine tasting เนี่ยที่วันที่ 2 เนี่ย ฉันได้รับการแจ้งนะคะ ได้รับการ inform มาว่าเขาจัดไม่ได้นะคะ เพราะว่ามี some in-house construction มีการก่อสร้างภายในนะคะ So I think the activity can be done during dinner on the fourth day ก็บอกว่า activity นี่ก็คือหมายถึงว่า wine tasting นะคะ ก็คือ refer back กลับไปตรงนี้ activity ที่เขาหมายถึงก็คือหมายถึงการลองชิมไวน์นะคะ สามารถทำได้เนี่ยตอนระหว่างนะคะ รับประทานอาหารค่ำนะในวันที่ 4 เนาะบอกว่าการ enjoy a range of wines ก็ดื่มด่ำนะคะกับไวน์ที่มันหลากหลายเนี่ย a range of wines ก็หลากหลายนะคะ While admiring a river view ในขณะที่ก็ชื่นชมความงาม admire นะคะ ชื่นชมความงามของ วิวแม่น้ำไปด้วยเนี่ย should be a rewarding experience น่าจะเป็นประสบการณ์ที่มันน่าประทับใจมากๆเลยนะคะ Please let me know if this idea works for you ก็ช่วยนะคะ ช่วยแจ้งด้วย ซึ่งประโยคสุดท้ายนี่แหละค่ะที่เป็นเหมือน keyword สำคัญของคำตอบเรานะคะ ก็คือบอกว่าช่วยบอกฉันด้วยว่าคุณน่ะโอเคกับความคิดนี้ไหมนะคะ ก็คือเปลี่ยนง่ายๆก็คือมีการเปลี่ยนแปลงของโปรแกรมที่จะไปทริปท่องเที่ยวของบริษัทนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ข้อ 77 ค่ะ ก็ตอบข้อ A ค่ะ seeking approval ก็คือเป็นการขอความเห็นชอบ เขาต้องการจะถามว่าไอ้ที่มีการเปลี่ยนแปลงของรายละเอียดของ wine tasting เนี่ย แล้วก็บอกว่า based on the meeting at your office last week จากการที่ได้ไปคุยพบปะพูดคุย แสดงว่ารายละเอียดเนี่ย มันถูกกำหนดไว้หมดแล้วนะคะ มันไม่ได้มีส่วนไหนที่ rejecting เลย แต่แค่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยในเรื่องของ wine tasting ในวันที่ 2 ดังนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะขอความเห็นชอบว่าเห็นด้วยหรือเปล่านะคะ ก็ส่วนข้อ C กับข้อ D ก็ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้อง ข้อ 77 ค่ะ ตอบ A ค่ะ ข้อ 78 ค่ะ
Number 78. What is known about Stella Vineyard and Winery?
สำหรับข้อ 78 นะคะ เขาถามว่า What is known about Stella Vineyard and Winery เราเนี่ยมีข้อมูลอะไรนะคะที่รู้เกี่ยวกับไร่องุ่นนะคะ แล้วก็โรงทำไวน์นะคะ Stella ที่น่าจะพอทราบนะคะ ข้อ A ค่ะ It is located near the river keyword ที่เราจะต้องจับให้ได้ก่อนนะคะ ก็คือ located นะคะ แล้วก็ near นะ the river ค่ะ ก็ใกล้ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำนะคะ ข้อ B ค่ะ It is partially under construction บอกว่าตอนนี้ก็มี partially นะคะ ก็บางส่วนนะคะ แล้วก็ under construction ก็ก่อสร้างนะคะกำลังก่อสร้างอยู่ under construction ก็กำลังก่อสร้างอยู่บางส่วนค่ะ partially คือบางส่วนนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมด ข้อ C ค่ะ It is in the suburb of Albion บอกว่าอันนี้ก็เป็น keyword นะคะ suburb แล้วก็ Albion ก็คืออยู่ชานเมืองค่ะ แล้วก็ข้อ D ค่ะ It is the oldest wine manufacturer in town เป็นผู้ผลิตไวน์นะคะ keyword ก็คือoldest นะคะ wine manufacturer นะคะ เป็นผู้ผลิตไวน์ที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองค่ะ ทีนี้เนี่ยตัวที่เราจะบอกนะคะว่ามันเป็นข้อไหนเป็นข้อที่ถูกเนี่ย มันก็คือมาจากส่วนนี้ค่ะ บอกว่าเขาเนี่ยได้รับแจ้งนะคะมาจากทาง I've been informed that a wine tasting cannot be organized there นะคะ because of some in-house construction บอกว่าอันนี้ก็คือพูดถึงด้วยว่า regarding the program on the second day นะคะ ในส่วนนี้เนาะ ซึ่ง second day เนี่ยที่เขาจะไปก็คือไปตัวนี้นะคะ ไป Stella Vineyard and Winery นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าดูจากโปรแกรมแล้วเนี่ยเขาก็ไปวันที่ 2 ด้วย แล้วก็คำว่า there นะคะ ก็คือตัวที่เป็นตัวสวนองุ่น แล้วก็เป็นสถานที่ผลิตไวน์นะคะ ก็คือตัว Stella นั่นแหละนะ ก็ไม่สามารถจัดนะคะการชิมไวน์ได้ เพราะว่ามันมี in-house construction นะคะ some in-house construction ตรงนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ย ข้อนี้บอกค่อนข้างชัดเลยว่า Stella Vineyard and Winery เนี่ยมันกำลังมีการก่อสร้างอยู่บางส่วนนะคะคำตอบก็เลยเป็นข้อ B นะคะ ส่วนข้อ A เนี่ยถึงแม้จะบอกว่ามันมีการพูดถึงคำว่าแม่น้ำก็ตามนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้บอกอย่างชัดเจนว่ามันตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำหรือเปล่านะคะ เพราะว่าการชิมไวน์เนี่ยเขาเลื่อนไปจัดวันที่ 4 ที่เขาจะไปที่ Luxury Cruise along the river ก็คือไปขึ้นเรือแทน แล้วก็เลยพูดถึงแม่น้ำขึ้นมาว่าเออชิมไวน์ไปด้วยแล้วก็นั่งเรือล่องเรือไปด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยข้อ A ก็เหมือนเอามาหลอกนิดนึงเนาะไม่มีส่วนไหนที่บอกนะคะว่า Stella Vineyard and Winery เนี่ยอยู่ใกล้แม่น้ำนะคะ แล้วก็ไม่ได้บอกเหมือนกันนะคะว่ามันอยู่ในชานเมืองอัลเบียนนะคะ เพราะว่ารู้แค่ว่าอยู่ในเมือง แต่ไม่ได้บอกว่าอยู่ส่วนไหนเป็น the city center หรือเปล่านะคะ เป็น suburb หรือว่าเป็น outskirt เลย หรือว่าออกไปนอกเมืองนะคะ ส่วนข้อ D นี้ไม่ได้มีบอกในเนื้อเรื่องค่ะ ดังนั้นข้อ 78 ค่ะ ตอบข้อ B ค่ะ ข้อ 79 ค่ะ
Number 79. Look at the graphic. When does the wine tasting most likely take place?
ข้อ 79 นะคะ เขาบอกว่าให้ดูจากแผนภาพเนี่ย When does the wine tasting most likely take place? การชิมไวน์นะคะ จะเกิดขึ้นวันไหนน่าจะนะคะ มีแนวโน้มว่าจะเกิดวันไหนมากที่สุดนะคะ ก็ day 1 day 2 day 3 แล้วก็ day 4 day 1 นี่ก็ไป city tour นะคะ ก็ไปชมเมืองนะคะ เดินชมเมืองนั่นเอง ข้อ 2 ค่ะ ไปเยี่ยมชมนะคะ Stella Vineyard and Winery ก็ไปเยี่ยมชมสวนองุ่นนะคะ แล้วก็สถานที่ผลิตไวน์นะคะ ข้อ 3 day 3 นะคะ ไป visit the medieval castle medieval ก็คือเป็นยุคกลางนะคะ เป็นเยี่ยมชมปราสาทในยุคกลางนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ไป luxury cruise along the river ก็คือไปนั่งเรือนะคะ ล่องไปตามแม่น้ำนั่นเอง ทีนี้เนี่ย จากที่เป็นบทที่เราฟังเนี่ย ก็คือเขาได้เสนอแล้วนะคะว่าแทนที่จะชิมไวน์กันวันที่ 2 เนี่ย ก็ให้ไป enjoy a range of wines นะคะ ก็ไป enjoy a range of wines เนี่ย while admiring a river นะคะ แล้วก็ so I think the activity can be done during dinner on the fourth day บอกว่าก็ไปทำตอนที่รับประทานอาหารเย็นในวันที่ 4 ก็ได้ ดังนั้นแล้ว suggestion เขาเป็นวันที่ 4 นะคะ แล้วก็เป็นการขอความเห็นชอบว่าโอเคไหม ซึ่งถ้าเราตีความว่าเขาไม่น่าจะมีปัญหาอะไร wine tasting เนี่ย ก็น่าจะเกิดขึ้นในวันที่ 4 ค่ะ เป็นวันที่ไป luxury cruise along the river ค่ะ day 4 นั่นเอง 79 ตอบข้อ D ค่ะ